สวัสดีครับ สองเราสตอรี่ขอเสนอแกงส้มชะอมชุบไข่ทอดครับ ชะอมชุบไข่ทอดแบบหนานุ่มจะซึมซับน้ำของแกงส้มได้ดี อร่อยมากครับ ก่อนอื่นเราก็ทำการทอดชะอมชุบไข่ครับ วันนี้เราทอดแบบหนานุ่ม หาดูสูตรและวิธีการทำได้จากคลิปที่ผ่านมานะครับ จากนั้นก็เป็นการตำพริกแกงครับ ใส่เกลือลงไปในครก พริกชี้ฟ้าแห้งและพริกขี้หนูแห้ง แช่น้ำเพื่อให้นุ่มตำง่าย อย่าลืมเอาเมล็ดออกด้วยนะครับ ตำให้แหลกไปเลย ตามด้วยกระชายครับ หอมแดง ตำส่วนผสมทุกอย่างให้ละเอียดครับ เสร็จแล้วเติมกะปิลงไปครับ โขลกให้เป็นเนื้อเดียวกัน พักรอไว้ครับ ตั้งน้ำให้เดือดครับ นำกุ้งสดที่แกะเปลือกล้างทำความสะอาดเอาเส้นหลังออกแล้ว ลงไปต้มให้สุกพอประมาณตักขึ้นมาทำเป็นชิ้นเล็กๆ แล้วนำไปโขลกรวมกับพริกแกง โขลกเนื้อกุ้งกับพริกแกงเข้ากันได้ดีแล้วก็เตรียมตั้งหม้อแกงครับ ใช้น้ำที่ต้มกุ้งเป็นหลัก เพิ่มน้ำเปล่าลงไปอีก ใส่พริกแกงที่โขลกไว้ลงไปครับ พอน้ำเริ่มเดือด ปรุงรสด้วยน้ำตาลมะพร้าวครับ น้ำปลา น้ำมะขามเปียกครับ พอน้ำเดือดอีกครั้งใส่กุ้งสดลงไปครับ แกะเปลือกผ่าหลังเรียบร้อยนะครับ ตามด้วยชะอมชุบไข่ทอดที่หั่นเป็นชิ้นกำลังดี ใส่ยอดผักกระเฉดครับ กระจายผักให้โดนน้ำแกงร้อนๆแล้วก็ปิดไฟได้ทันทีครับ เติมน้ำมะนาวเล็กน้อยครับ แกงส้มชะอมชุบไข่ทอด พร้อมเสิร์ฟแล้วครับ เครื่องแกงตำเองรสชาติหอมอร่อยกลมกล่อม ขอบคุณที่ติดตามรับชม พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ